สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรมาคะ
รู้สึกไม่สบายมาหลายเดือนแล้วค่ะ
อืมมีอาการยังไงบ้างคะ
เป็นไข้ไม่สบายท้องเสียแล้วก็น้ำหนักลดด้วยค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวหมออ้าปากให้หมอดูหน่อยเนาะโอเค งั้นหมอจะให้คุณไปเจาะเลือดนะคะค่ะเพื่อตรวจเลือดเนาะเชิญที่ห้องตรวจค่ะงั้นอีกสองวันคุณมารับผลตรวจเลือดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แกโทษทีเขามาสายหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกอีกสองวันค่อยมารับผลตรวจ แกว่าเขาจะเป็น
เป็นไร บอกเขาดิ
จะเป็นเอดส์หรือเปล่าวะ
เอ้าแกจะเป็นได้ยังไง แกไม่เคยไปมีอะไรกับใครนะ
ก็
เฮ้ยสอบเป็นไงบ้าง
สอบไม่ได้เลยแกไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะ
เอาเปีย สอบเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยสอบเสร็จแล้วแกอะ
สอบเสร็จแล้วเหมือนกัน ไปไปกินข้าวด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรยังไม่หิวเลย
อ๋อเออโอเคงั้นเข้าไปก่อนนะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บาย
เฮ้ยกี้เพื่อนเหรอวะ
เออ เพื่อนชื่อเปียเดี๋ยวอยู่ชุมชนว่ะ
เพื่อนเปียน่ารักดีว่ะ
เออเดี๋ยวกูติดต่อให้นะมึง
เฮ้ย บ้า
ท่านแน่
ไม่ใช่
ท่านแน่ ผมรู้นะเว้ยมึงคิดอะไรอ่ะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ
เปียกลับกันเถอะ
ทำไมอ่ะฉันยังทำงานไม่เสร็จเลย ไปห้องสมุดก่อนไหม
โอเคโอเค แกกลับหอดีๆนะ บ๊ายบาย
โอเค บาย
เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ
มองใครเหรอ
เออ ก็มอง
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มี
โอเคลูกค้ามาแล้ว เตรียมตัวนะคะลูกๆค่ะลูกๆค่ะเตรียมตัวนะคะลูกค้าค่ะหยุดค่ะหยุดก่อน
ค่ะหนูไหมคะ
อ่ะ หยุดค่ะลูก เรียงแถวค่ะ เรียงแถวก่อนนะคะ สนใจคนไหนคะมีหลายคนให้เลือกเลยค่ะอย่างน้องคนแรกนี่ค่ะน้อง
เท่าไหร่น้องเท่าไหร่น้องเอ้ย
กิโมโนค่ะจากญี่ปุ่นค่ะสวัสดีเขาเลยค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ย น่า
คนที่สองมาจากอินเดียค่ะขัดผิวเสร็จแล้วค่ะน้องไวทินิง
วัชินนิ่งน่ารักว่ะ
น่ารักนะคะคนที่สามค่ะคนที่สามนี่อุซเบกิสถานค่ะอุซเบกิสถานคนนี้ค่ะน้อง
นี่
กันดาเรียนค่ะกันดาเรียน
จำได้ใจกูมากเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กน่ารักค่ะเหมือนหนูเลยค่ะกระจิตริดกระจิตริดชื่อน้องแรดค่ะ
ไอ้จิ้มลิ้มเว้ย น้องแรดนี่น่าไปแรดเนี่ยนะ
คนสุดท้ายนี่เด็ดสุดค่ะมาใหม่ค่ะ import มาจากอเมริกันอ่า
อเมริกันนะ
อเมริกันชื่อน้องว่านูดารีค่ะนูดารี
อ๋อน่ารัก
โอ้ย สนใจคนไหนคะคุณพี่เลือกเลยค่ะ
เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ
สองพันค่ะคุณพี่พันค่ะ แพงตรงไหนคะคุณพี่สุดๆแล้วค่ะถูกที่สุดแล้วสองพันเนี่ย
พี่มีอยู่สองร้อยอ่ะ แต่พี่อยากได้คนนี้อ่ะ
แป๊บนึงนะ ชั้นสองฉันนี่ต้องห้าพันนะให้สองร้อย
พี่มีสองร้อยไหมไปกับพี่ จะไปกับพี่ไหมน้อง
อ่ะไปก่อนไปค่ะไป
งั้นงั้นขึ้นมาเลยน้องขึ้นมาเลย
ไงทิ้งกันเนี่ย
นี่
ขึ้นสิน้อง
แป๊บนึงค่ะลาลูกๆค่ะ คืนนี้ไม่ใช่คืนของเธอนะ กลับไปนั่งที่เดิมไปก่อนละ
อะไรวะเลยอะเจ๊
อ๋อ อ๋อเห็นสับอ่ะ
ตัวเองเสร็จยัง
ครับเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะนิสิตทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องโรคเอดส์นะคะ นิสิตรู้ไหมคะว่าโรคเอดส์ติดต่อกันได้สามทางก็คือ หนึ่ง จากแม่สู่ลูก สอง จากเข็มฉีดยา ส่วนข้อที่สามก็คือ จากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วนิสิตรู้ไหมคะว่าเราสามารถป้องกันไม่ให้ติดโรคเอดส์ได้โดย หนึ่ง หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ โดยไม่สวมถุงยางอนามัยหรือว่าสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ สอง การไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นนะคะ และการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้นิสิตทำรายงานเกี่ยวกับเรื่อง
เฮ้ยแกกลัวป่ะเอดอะ ไม่อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นกันแล้ว
อืมก็หวานแหละคงไม่มีแล้วมั้ง
โรคเอดส์นะคะ นิสิตมีอะไรที่สงสัยและจะถามอาจารย์อีกหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ งั้นถ้าไม่มีแล้ววันนี้อาจารย์เลิกคลาสค่ะ เย้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไอ้นัทวันนี้มันเกิดกูคืนนี้เจอกันที่เดิมนะเว้ย
โอ้ยโอเคเพื่อนได้เลย
เออ ไปด้วยกันนะครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันเว้ย
เออเออ
ตัวเองเย็นนี้เขาไม่ได้ไปด้วยจริงๆนะ
เอาทำไมอ่ะอยากให้ตัวเองไปด้วยอ่ะ
หรอ
จริงๆไปด้วยกันนะ
เย็นนี้เขามีติวหนังสือกับเพื่อนน่ะ เราไปเที่ยวอย่าทะเลทลายล่ะเข้าใจ
ครับสัญญาครับผม
แหมแฟนตาหน้ารักที่สุดเลย
อีเจ้แกเป็นไรเปล่าเนี่ย
ฮะเปล่าเปล่าไม่เป็นอะไร
อีเจ้แล้วคืนนี้แกจะไหวปะเนี่ย
ไหวดิไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะฉันทำงานนี้มาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะ เจ็บอย่างเงี้ยออกจะบ่อยไม่งั้นฉันก็ตายไปนานแล้ว
งั้นก็ตามใจแกแล้วกัน ไม่ถามเพราะเป็นห่วงหรอก
เออขอบใจไม่ต้องไปสนใจแล้วอ่ะกินกินกิน
เฮ้ยทางนี้ว่ะเพื่อน อ่ะ เฮ้ยวันนี้แฟนแกไม่เหรอวะ
เออไม่มาดีแล้วนี่กูโสด
เอาเหรอ อ่าจริงอ่ะ อ่ะชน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  ชนชนชน เฮ้ยมึงดูมึงดูดูสาวกลุ่มนั้นดิเห็นไหมกลุ่มนั้นอ่ะแจมแจมนั้นด้วยเว้ย
ก็น่ารักดีว่ะเฮ้ย น่ารักว่ะ
ไปเพื่อนจัดไป
แกแกผู้ชายตัวนั้นมองแกด้วยแหละ
เฮ้ยจี
น่าน่าน่านะ
คนนั้นเหรอ
คนนั้นน่ะ
อ้าแก หล่อมาก ฉันมาแป๊บนะ
ตลอดอ่ะ
แหมขอบริหารเสน่ห์แป๊บนึง
ลมเสีย
ขอนั่งด้วยคนได้บ้าง
ครับเชิญครับครับผม
ขอบคุณ
สบายดี
สบายดี ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
นัทครับผม
เอาเพื่อนโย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 น
มาคนเดียวครับโสดคนเดียว แน่นอน
เฮ้ยนัทกูกลับก่อนนะมึง กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอเคโอเคกลับเลย ต้องเป็นห่วง
เฮ้ยเฮ้ยแกฉันกลับก่อนนะ
จะกลับแล้วเหรอ
เออเมาแล้วอ่ะ ไปแล้วนะ โชคดีนะมึง
เอาเดี๋ยวเพิ่งค่ะให้เขาเดี๋ยวเขาให้ผิด เนี่ยค่ะ ถึงห้องก่อนนะคะ เอาทอนให้นิดนึงค่ะ
เอาตรงนี้เลย
เอาค่ะเขาไม่ผิด ถอดรองเท้าก่อนนะ แป๊บนึงค่ะ จะถึงเตียงแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ ไปขยับไป มามะมันเป็นของน้องซะดีๆคืนนี้จะได้ขึ้นสวรรค์แน่ อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ ตัวเอง ตัว
ทำไมเพิ่งกลับอ่ะ
พอดีเขาเมา เลยนอนห้องเพื่อน
เขาโทรไปตั้งหลายสายทำไมตัวเองไม่รับอ่ะ
มันไม่รู้เรื่องมันเมาอ่ะ
ตัวเองมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
บ้า ไม่มี เขามีตัวเองคนเดียว
เรื่องมันก็มีแบบนี้แหละแก
อืมดีแล้วแหละที่แกมาตรวจ แกไม่ต้องเครียดนะ ไปไปหาอะไรกินกันเถอะ
อืมหมอจะถามคุณก่อนนะคะว่าไม่ว่าผลตรวจจะเป็นยังไงคุณรับได้ใช่ไหมคะ
รับได้ค่ะ
นี่ผลตรวจของคุณนะคะ เอ่อผลตรวจเลือดของคุณเป็น positive นะคะ
ฮะ อะไรนะคะคุณหมอ
เอ่อคุณมีเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ แต่คุณไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันโรคนี้เป็นไปยากนะคะ แล้วก็ไม่ได้รังเกียจอะไร คุณสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างคนทั่วไปได้ค่ะ
จริงๆนะคะ คุณหมอมีวิธีช่วยฉันจริงๆนะคะ
คือโรคนี้มันไม่สามารถรักษาให้หายได้นะคะ แต่ว่ามันมียาต้าน คือคุณต้องกินยาต้านนี้ไปตลอดนะคะ แล้วก็คุณต้องมีกำลังใจ ไม่แน่นะคะในอนาคตอาจจะมียาที่สามารถรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้นะคะ เพียงแค่คุณมีกำลังใจ แล้วก็อย่าท้อนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้อีกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะ อ่า การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะ คุณต้อง สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นด้วย
นี่แกคิดถึงอีเจเนาะ
อีเจ้มันตายไปนานแล้วมึงจะมาพูดถึงมันทำไมเนี่ย เฮ้ยลูกค้
มา
รับแขกสิ
ปะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอ